ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะกับปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ตเราก็คือปัญหาเรื่องของไกด์เถื่อน มีการร้องเรียนกันค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้นะคะ
นะคะ
คนไทยความจริงนะ เราเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้วนะคะควรจะมีเหมือนกับว่ามีพื้นที่สำหรับเราสำหรับไกด์คนไทยให้ทำงานมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ แต่ประเด็นหลาย ๆ ประเด็นที่เป็นปัญหาไม่ใช่ไม่เฉพาะแค่คนไทยที่มีอาชีพนี้ที่มีการร้องเรียนเข้าไปว่ามีไกด์เถื่อนก็คือชาวต่างชาติที่มี
ค่ะ ใช่ค่ะ
แอบทำโดยที่ไม่มีการจัดสรรอะไรต่างๆเนี่ยคะที่จะต้องเข้าสู่ประเทศไทยของเรา
ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่กระทั่งนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวเองก็ตาม เพราะว่าบางกรณีนะคะที่เกิดขึ้นกับไกด์เถื่อนเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็นก็คือว่าอาจจะมีการหลอกลวงนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อผลประโยชน์ต่างๆที่เหมื่อนกับว่าเพื่อให้มีผลประโยชน์กับตนเอง
ใช
โดยการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวก็มีเหมือนกัน
ใช่ ค่ะหลายประเด็นที่เกิดขึ้นนะคะทางจังหวัดภูเก็ตค่ะก็มีการประชุมคณะทำงานนะคะเกี่ยวกับทางเรื่องนี้ละค่ะก็มีการแก้ไขปัญหาไกด์เถื่อนขึ้นนะคะซึ่งเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดภูเก็ตก็ทางคุณสมหมายปรีชาสินนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตท่านเป็นประธานการประชุมคณะทำงานแก้ไขปัญหาทางด้านนี้ละค่ะก็คือทางด้านมัคคุเทศก์ครั้งที่หนึ่งประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ค่ะ
โดยมีท่านพันตำรวจเอกชลิตนะคะถิ่นธานีท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตคุณจักริดเอ่งชวนนะคะผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงคุณนพดลอาวุธธรรมปรีชานะคะนายทะเบียนธุรขออภัยค่ะนายทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์สาขาภาคใต้เขตสองและก็มีนายกสมาคมมัคคุเทศก์จังหวัดภูเก็ตรวมไปถึงอุปนายกสมาคมมัคคุเทศก์ของการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตตำรวจท่องเที่ยวสรรพากรจัดหางานจังหวัดแรงงานจังหวัดและก็ฝ่ายปกครองเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ โดยปัญหาที่เกิดขึ้นนี้นะคะ เกิดขึ้นเพราะว่าบริษัทนำเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลี รัสเซียนะคะ ห้ามไม่ให้คนไทยทำหน้าที่ไกด์เลยค่ะแต่ว่าใช้คนของเขาเองนี่แหละค่ะทำหน้าที่ไกด์นะคะ
อ๋อ ค่ะ
โดยใช้คนไทยทำหน้าที่นั่งประกบไกด์ชาวต่างชาติเท่านั้นเอง
ค่ะ
เขาอ้างด้วยนะคะว่าไกด์ไทยเนี่ยไม่สามารถสื่อสารภาษาเกาหลีและรัสเซียได้
ค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าปัญหานี้ผ่านมานานแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยนะคะ ที่ผ่านมาหน่วยงานภาครัฐก็ทำได้ก็คือว่าจะเป็นทางด้านของสำนักงานทะเบียนนำเที่ยวและมัคคุเทศก์รวมถึงตำรวจท่องเที่ยวมีการบังคับใช้กฎหมายแต่ไม่ได้ใช้แบบเคร่งครัดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้บริษัทนำเที่ยวต่างชาติต่างๆที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายไทย ก็เลยฝ่าฝืนโดยการนำคนต่างชาติมาทำหน้าที่ไกด์แทนคนไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ๋อนะคะแต่ทางด้านคุณพนมพลนะคะธรรมชาตินิยมนายกสมาคมมัคคุเทศก์ของจังหวัดภูเก็ตนะคะท่านก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะท่านบอกว่าที่ผ่านมานะคะไม่ต่ำกว่าสิบปีค่ะที่ทางจังหวัดภูเก็ตแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพยายามที่จะแก้ไขปัญหาไกด์เถื่อนให้หมดไปนะคะแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยค่ะเพราะว่าเกิดจากบริษัททัวร์เกาหลีเนี่ยก็มีการยืนยันว่าจะไม่จ้างคนไทยไปทำหน้าที่ไกด์เพราะว่านะคะสาเหตุก็คือว่าเกรงว่าจะขัดผลประโยชน์กับการดำเนินการของบริษัททัวร์เหล่านั้นนั่นเอง
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม นี่คือเหตุผลนะ
นะคะ ใช่ค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะเป็นยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้ง
เขาอาจจะมีเหมือนกับว่าร้านที่ทำเหมือนเป็นสัญญาหรือว่าข้อผูกมัดกันเอาไว้
เอาสินค้านักท่องเที่ยวไปเที่ยวแล้วก็อาจจะได้รายได้ตรงนั้นด้วยนะคะจากจำนวนนักท่องเที่ยวนั่นเองแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางเกาหลีนะคะเขาก็มีการยืนยันนะคะว่าจะมีการ
ใช่ค่ะ
ใช้ไกด์ของเขา แต่ของเราเองก็มีการยืนยันเหมือนกันนะคะ
อืม
ว่าไกด์ของเราเนี่ยคือคนไทยเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะสื่อสารภาษาเกาหลีได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โดยท่านอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวภูเก็ตนะคะ ได้พูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าการที่บริษัทนำเที่ยวชาวต่างชาติ ไม่ยอมใช้คนไทยทำหน้าที่ไกด์ก็เพื่อรักษาผลประโยชน์อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เพราะว่าหากใช้ไกด์ไทยที่หัวใจเป็นไทยแล้ว
ค่ะ
แน่นอนว่าไม่ทำตามที่บริษัทเหล่านั้นต้องการแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการนำนักท่องเที่ยวไปช้อปปิ้งตามสถานที่ที่เขากำหนด
ค่ะ
หรือว่าพาไปที่ที่เขากำหนดนะคะ
ค่ะ
ซึ่งพวกร้านหรือว่าสถานที่ต่างๆเหล่านี้นี่แหละนะคะ ก็เป็นร้านของบริษัทนำเที่ยวของชาวต่างชาติทั้งนั้นนะคะแต่ปัญหานี้ก็อยู่จนถึงทุกวันนี้ไม่สามารถแก้ได้เพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เข้าไปมีผลประโยชน์กับบริษัทนำเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้โหน่าเป็นห่วงนะคะ
คือประเด็นที่สำคัญน่าจะเป็นเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายให้เคร่งครัดมากกว่า
แน่นอนนะคะจะได้ไม่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตเราค่ะ